สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ GTA Online update ประจำสัปดาห์กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นวันที่ สาม จนถึงวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มีของที่ลดราคาอยู่ ค่อนข้างน้อยนะฮะในความคิดผมคือ มันจะค่อนไปทาง ร้าน Legendary เป็นรถ แบบ ซุปเปอร์คาร์แบบทรงอวกาศนะฮะเอาเริ่มต้นกันเลยแล้วกันนะครับ อ่า คันแรกที่ลดราคาคือเนี่ยครับ Tempesta เป็น รถ ที่เลียนแบบยี่ห้อที่เป็นรูปวัวกระทิงนะครับก็ ก็ใช้ได้ครับสวยครับสวยแต่ไม่มีอะไรพิเศษมากไปกว่านั้น Reaper ก็จะดูแปลกๆกันไปหน่อยก็ ก็ก็ยี่ห้อแบบเดียวกันนะครับประมาณนั้นนะฮะ ก็ราคาอย่างนี้ก็ซื้อเล่นได้ครับเฉยๆเหมือนกันครับ อ่า FMJ ไม่มีอะไรโดดเด่นเช่นกันครับคือพวกนี้นี่ซื้อได้ครับซื้อได้ถ้าใครมีเงินเหลืออ่า Osiris ก็เช่นกันครับไม่ได้โดดเด่นอะไรนักแต่ก็ ดูจะ ในความคิดผมเฉยๆครับมันจะดู สวยกว่าตัวอื่นในบรรดาการลดครั้งนี้ดีกว่านะฮะตัวอื่นไม่มีนะครับไม่เพิ่มเติมนี่ไม่มีแล้วอ่าต่อไปร้าน Southern San Andreas มีตัวที่ ค่อนไปทาง ของเก่าๆนะฮะซึ่งผมคาดว่า เกือบทุกคนน่าจะมีหมดแล้ว แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไม่เสียหายถ้าจะเก็บเอาไว้เล่นบางอย่างนะฮะก็คือเนี่ยครับ Kuruma Armor ก็เป็นรถเกราะตัวเก่าโบราณโบราณนะฮะก็ยังคงใช้ดีกับ เอ็น พี ซี อยู่เช่นเดิมนะฮะ เนื่องจากว่าหน้าต่างแคบแล้วก็เราสามารถยิงออกจากในรถออกมาได้ โอเคครับประมาณนี้เป็นรถที่นั่งสี่คนตัวอื่นไม่มีอะไรพิเศษนะฮะใน ร้าน Warstock สำหรับสัปดาห์นี้มีตัวที่ รถหนึ่งตัวไม่ได้เป็นตัวอะไรพิเศษเอาไว้สำหรับเล่นกันโดยเฉพาะคือ Ruiner สองพัน นะฮะรถ มีปืนกลมีจรวด มีร่ม เอาไว้เวลาโดดจากจากที่สูงนะฮะ ก็ สนุกครับไม่มีอะไรพิเศษมากไปกว่านั้น <laughs> ครับแล้วก็ส่วน เรื่องของอื่นๆมีที่ตัวที่น่าสนใจกันเป็นจริงเป็นจังนั่นก็คือ อ่า อันนี้ไม่มีนะฮะอยู่ที่ ซี อี โอ ครับ ซี อี โอ ใครอยากย้ายอยากซื้อใหม่ใครยังไม่มี ซื้อกันได้นะฮะช่วงนี้ลดราคาอยู่ครับ ก็ เอาไว้ทำเงิน กันถ้าถ้าถ้าขยันนะครับแต่ เอ่อมันเป็นงานที่ค่อนข้าง active หน่อยคือมันต้องเก็บเก็บกล่องอะไรพวกนี้ครับเรื่องไอ้ขโมยรถอะไรเงี้ยเป็นงานที่ active ก็ ถ้าใครไปชอบเล่นเป็น mission หรือเป็น heist ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับแต่ถ้าใคร อยากหาอะไรสนุกสนุกทำก็ มาซื้อได้นะฮะ มันเป็นช่วงเอาไว้แก้เบื่อฮะที่บางทีที่ผมไปทำอะไรเก่าๆทำไฮส์โบราณโบราณทำอะไรพวกนี้กันก็คือมันมันเบื่อแล้วครับ ไอ้พวกไฮไฮเรือดำน้ำมันได้เงินเยอะแต่มันก็ไม่ เล่นนานๆมันก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรครับ เหมือนเล่นอยู่เกมเดียว แล้วก็ต่อมาไอ้พวกอาคารบ้านเรือนต่างๆนะฮะที่เป็น high-end ครับ ก็คือไอ้ที่เป็นที่จอดรถสิบคนนะครับ ตอนนี้ลดราคานะฮะ โอเคครับ เป็นหลักๆก็คือที่ที่เป็น แบบสิบคน ส่วนรูปแบบต่างๆ แนะนำว่า ลองไปดูที่ในรีวิวก่อนดีกว่า เพราะว่าคือถึงแม้ผมจะมีให้ให้เธอผมมีเองก็ครบนะ แต่ว่า มันต้อง เสียเวลาเวลาครับ ไปดูที่คนที่เขาทำไว้เสร็จสรรพแล้วดีกว่าว่าบ้านหลังไหนแบบไหนมันมี เป็นเรื่องของการตกแต่งภายในอะครับ ที่ที่แตกต่างกัน แต่ว่าถึงไงก็ตามถ้าไม่คิดอะไรมาก ถ้ายังไม่คิดเรื่องการตกแต่ง แนะนำว่าซื้อหลังที่อยู่กระจัดกระจายตามในเมืองเอาไว้เผื่อเอาไว้ใช้ในการ เอ่อเวลาเข้า join session เข้ามาฮะตั้งตั้งเกิดเป็นที่ต่างๆ เช่นเรามีอยู่โซนบนนี้ อีกอันหนึ่งก็อยู่แถวโซนกลางๆ อีกอันหนึ่งด้านขวาอะไรเงี้ยครับว่ากันไป ก็แนะนำประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ จริงๆที่จอดรถสิบมันดีกว่าอยู่แล้วครับ ก็ยิ่งมันลดราคาช่วงนี้ ลองดูที่นะครับที่หกกับสิบเนี่ยอย่างเงี้ย ราคาใกล้ๆเคียงกันก็ซื้อไปเถอะครับ ซื้อสิบซื้อเก็บไว้ไม่ได้เสียหายอะไร อ่าพวกค่าบำรุงรักษาไม่มากหรอกครับ โอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้มีอยู่แค่นี้จริง ๆ มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเย็นๆเช่นเดิมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ